รู้สึกไง คราวนี้เป็นไง
เด็ก
เป็นไง
พื้น
ยังชาอยู่ไหม
มีอีกไหม จะดีดทำเหี้ยอะไรของมันเนี่ย
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
ขี้กระปิ๋ว
โอ้ย มึงปักส้นตีนอะไรนักหนาเนี่ย แม่งปักกูเป็นเม่นเลย ชิบหาย พ่อแม่ยังไม่ทำกับกูอย่างนี้เลย ไอ้หมอขนาด มึงมาเอาออกเดี๋ยวนี้นะ
มึงเจ็บไหมอะ
ถามได้ พ่อมึงละเจ็บไหม ทั้งตัวอย่างงี้มึงจะทนไหวเหรอ
มึงเหมือนทุเรียนมากเลย
ทุเรียนพ่อมึงไง มึงไปตามไอ้หมอมาดึงออกเดี๋ยวนี้เลย เร็ว โอ้ย ไอ้ ลูกที่กูไม่เป็นหรอกหมออะ